แซ่บยามบ่ายจ้าพี่น้องมาเด้อจ้า ตำบักกอใส่ขนมเส้นใส่หนวดปลาหมึกจ้า บ่แม่นหนวดดอก อิหยังเกาะ ปลาหมึกน้อยอะ แล้วก็มีหนวดมาพร้อม อืม แซ่บ ของแซ่บกินได้ซุมื้อจ้ะ มีมื้อหยุดดอก ยกเว้นบ่อยากส่ำนั้นล่ะ มื้อใดบ่กินก็แสดงว่าบ่อยาก อืม แซ่บ เออร์ซูล่า ลูกสาวเอิ้นเออร์ซูล่า ในการ์ตูนแอเรียลไหมจ๊ะ บักนาวเปียงหน่อย ปาดมากินส้ม พี่น้อง ตัดข้าวดีละ ตัดข้าวปลาหมึก อืม เผ็ดแล้ว เริ่มหูห่า ตัวน้อยกัน อืม อืม ที่สุด แซ่บ เราจะไปแล้วค่ะ นักกีฬาเรียกแล้ว นักกีฬาเอิ้นแล้ว เราสิตัดเค้กไปฝากเพื่อนบ้าน ซื้อเค้กไอศกรีมมา คราวที่แล้ววันเกิดลูกเขา ไปงานวันเกิดลูกเขาบัดนี้ งานวันเกิดลูกเขาบ่ได้จัด แต่ว่าเราเอาเค้กไปให้เขา กินบ่เบิด ก้อนมันใหญ่ แบ่งกันกิน เดี๋ยวอ้วนคนเดียว ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ